ออกแล้วเนี่ย อ่ะสวัสดีนะครับผมสวัสดี ทุกคนใน YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ยก HINOTA นะครับ เทิร์นกับ ใส่นกตัวที่ผมไปเอามาเมื่อวานเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีงาน ย่ำเทือกนะครับเดี๋ยวก็เลยได้โอกาส ยกเจ้า HINOTA ตัวนี้นะครับ เทิร์น เดี๋ยวจะลองไป ย่ำนาให้ดูนะครับว่ากำลัง จะดีแค่ไหนนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็เป็น HINOTA รุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็น ที นะครับผม เป็นระบบไดเรกนะ นี่ครับ ก็ซื้อมาในราคา สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ จากร้านวุฒิกลการนะ แล้วก็ ที่แพงเพราะว่า ติดไดสตาร์ทมาด้วยนะครับ แต่ถ้ารุ่นนี้ถ้าไม่มีไดสตาร์ทก็ อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับผม ถ้ามีไดสตาร์ทก็ สามหมื่นหกพัน นี่นะครับ ตัวนี้เนาะแต่ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนท่อด้วยนะเพราะว่า พรุ่งนี้ จะมีงานย่ำเชือกนะครับ ถ้าว่าขับใส่ท่อเดิมๆเดี๋ยวมันจะ ไม่มันนะครับเอาง่ายๆก็จะเป็น ไอ ดี เปลี่ยนทั้งท่อ กองแล้วก็ ถ้อยเสียด้วยนะครับสองอย่างตัวนี้ก็จะใส่เป็นของ ตัวนี้นะครับ เป็นกองแบบนี้เลยเนาะ นี่นะครับ แต่ว่ายัง เดี๋ยวรอขาลอกก่อนเนาะเดี๋ยวให้พี่สันนำมาให้นะครับขาลอกเพราะว่ามันหนักมากเลยเมื่อกี้ลองยกขึ้นยกไม่ได้นะครับ อ่ะแล้วก็จะให้ดูโค้งนะครับว่า ตัวนี้มันเป็นแผ่นยางนะครับนี่ที่ที่ช่างนันห่อมาให้นะครับผม ก็ สวยงามนะครับ แบบว่าไม่ได้เอาไปแข่งกับใครเนาะเพราะว่า ทำมาสวยงามเฉยๆเนาะ นี่นะครับก็เป็นเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กเหล็กเส้น สามหุน แต่ว่าอีกตัวเครื่องอีกตัวนึงยังอยู่นะครับยังไม่ได้เอามานะ อยู่ที่อู่พี่แดงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลองเอาตัวนี้ไปลองก่อน นี่นะครับ ก็รับประกันสองปีสำหรับHINOTAนะครับแล้วก็ เอ่อ ถ้าสมมุติถ้า เป็นไรถ้าว่ามีปัญหา เอ่อเกิดขึ้นเกี่ยวกับระบบภายในเครื่องนะครับก็สามารถโทรไปแจ้งศูนย์ได้เลยเดี๋ยวศูนย์เขาจะมาจัดการให้นะครับ ก็สเปคเครื่องก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ก็เป็นท่อที่ผมถอดออกนะครับนี่ กับ กอง ไอ ดี มาเดี๋ยวเราจะมา ยกใส่กันเลย อ๋อแต่ก่อนที่จะยกใส่นะครับเดี๋ยวผมอนุญาตใส่กอง ไอ ดี ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่ไปแล้วเวลาไปขันมันจะติดไอ้ปีกมังโคนนะครับจะใส่ไม่ได้เดี๋ยวใส่แบบนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะติดเราขันน็อตไม่ได้ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว เรายกกันเลย อ่ะตอนนี้ ใส่กอง นี่นะครับผม แล้วก็ใส่ท่อเรียบร้อย แล้วก็ยกขึ้น เสร็จแล้วนั่นแหละจะพูดว่าอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว นี่นะครับก็จะเป็นทรงนี้นะครับผม
ส่งเอ
โอ้ทรงเอ
<laughs> ส่งเอ
ทรงเอเนี่ยทรงเอจริงๆเลย
เพราะว่าชื่อเขารถชื่อเอ
อ่าใช่ ก็สวยอยู่เนาะเพราะว่านี่สำหรับอ่าสำหรับสำหรับรถเดิมๆนะไม่ต้องถอดอะไรก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็ดูดีอยู่แล้วแหละ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับสำหรับรถเดิมๆก็เอามาใส่ได้ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรมากมายนะครับผม แต่ผมว่ามันก็ดูดีนะอาจจะขันน็อตยากไปนิดนึง <laughs> แล้วก็ตั้งใส่เครื่องยากไปหน่อย โอ้โห ไม่รู้จะยากไปไหน ดีนะพี่สันเอาเอา เอาขาลอกมาให้นะครับเนี่ย
ครับ
ไอเรื่องเรื่องยกไม่ไหว
เออเอวยอกมายอก
ต้องต้องว่าโทรหาพี่สันแล้วเนาะให้เอาแบบว่าเอา ลอกมาให้ อืม ทำอย่างนั้นเนี่ยกึ่งตายขอบอกเลย
อืมเดี๋ยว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 นี้จะได้เปลี่ยนเครื่องบ่อยใช่ปะ
อืม
เออ
เพราะว่าต้องเปลี่ยนเครื่องบ่อยแล้วก็ดูรอยผมใส่เองนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะให้ดูเนี่ยขี้ดินขี้เดือนเลยไม่รู้เตะเกลือนหมดเลย
อืม อืม
<laughs> ไม่ไหวเรื่องของเรื่องนะเดี๋ยวผมจะลองติดเลยนะครับ ว่าเสียงอ่า ท่อแต่งมันจะเป็นยังไง เพราะว่าวันนั้นผมลองให้เดิมๆไปดูไปแล้ว
ถ่ายแล้วเมื่อเช้า อ๋อนี่นะครับพี่เอทำ
พันนะครับ ครับ
ง่ายๆอืม
ไปเห็นในสนามมานะครับ แต่จริงๆอะใช้มือควงอยู่
ทีหลังต้องซื้อเครื่องบิ๊กพกไว้สักตัวแล้วเนี่ย
อ่าแล้วจะดึงละ
อืม
เอ้า
ไม่เห็นติดนะ
โอ้โหหนักเลย
อืม
หนัก
เครื่องมันยังแน่นอยู่อ่ะ ว้าว
ทักฮะ
เออ
เออถักหาเลยนะเนี่ย
โอ้ยจะไปแล้วทำไมล่ะสาขาเนี่ยจะไปเอาออกทำไม
มาทันอยู่
เออ
อื
ทันอยู
ม
่
ทันทัน
ทันแล้ว
โอ้พี่เอ
สันขยางขยางแดกหน้า
อะไร
โอ้แรงดีอ่ะ
กูแรงอ่ะพี่เอเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ วิ่งเลยดึงรถวิ่งเลย
ดีนะไม่ลงมาจากคลองนู่นนะ
โอ้แรงอัดดีเว้ย
เออโอ้แรงมากHINOTAนะครับเอารับมือพีเอพีเอรับมือไม่ไหวนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เออแล้วให้มันกิ้งมาเหยียบตีนตัวเองน่ะ
อืม อ้าวผมเหยียบ
ระวังด้วยเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีกลับโอ้โห
ดึงกลับ
โอ้ยมันหนักอะ ไม่รู้ว่ามันติดร้านหรือเปล่านะ
ฮะ
ติดไดอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ติดไม่ติดคนละชิ้นกัน ไม่ออกแรงอ่ะ
ออกแล้วเนี่ย โอ้ เฮ้ย เบาหน่อยเบาหน่อย เอาเครื่องหน่อย โอ้ เบาๆแบบกระพือ เอ๊ะ
รีวิวไปผมก็จะปิดคลิปนะ โอเคนะเพื่อนๆสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ กดไลค์เป็นกำลังใจนะ
อ่ะนี่นะครับผมพอเปลี่ยนท่อมาก็ ก็หอบอยู่นะครับแล้วก็หอบยันคนดึงด้วยเมื่อกี้นี้ ก็ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปลองย่ำนะ แบบว่า ลงย่ำแบบจริงๆเลยนะครับ ไอ้ที่เสียงดังก๊กๆนี่เพราะว่าผมยังไม่ได้ขันน็อต มันก็เลยดังนะครับ ถ้าว่าอัดน็อตแน่นแล้วมันอาจจะจะเงียบก็ได้เนาะ มันไม่ไม่จ่ายหรอกมันเงียบเลยแหละ
โอ้กับเรือ
อืมเออตั้งตั้งตั้ง <laughs> หมุนหมุนหมุนมีเล่นกล้องด้วย นี่นะครับกระพือดีนะครับ นี่เนาะ
ก็หอบอย่างกับ
มันแซะอาทีปะ
พวกเออเนี่ยเออ
เหมือนอาทีเลยนะครับ
เออหอบเหมือนอาทีเลยนะ
แต่ว่ายัง ยังไม่ได้ขันน็อตมันก็เลยยังไม่นิ่ง
อืม
โอ้โหเฮ้ยหอบจริงว่ะ เอาลองสิ เป็นไง
แรงแรง
แรง ทำไมแรงไม่วิ่งอ่ะเมื่อกี้
ฮะ
วิ่งอ่ะ
ลองลงคลองดูป่ะ
ถ้าถ้าวิ่งเมื่อกี้นี่เลยนะของหน้าบ้านผมนะครับเอาดับพ่อ
ขอให้เปลืองน้ำมัน
อพอพอเปิดน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันหมด
แหมแรงไม่แรงไปดูจากการสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้เกือบลงคลอง
อืมวิ่งเกือบลงคลอง ก็ได้ทรงนี้เลยนะครับผม
ตรงเอ
ทรงเอทรงเอจริงๆแหละเพราะผมก็เจ้าของเอนี่แหละ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ พอเอาสั้นๆแค่นี้แหละ